ส่องบ้านใหม่ฮายอาภาพรหรูหราอลังการราววิมานบนดิน เสร็จเกือบจะสมบูรณ์เตรียมจะย้ายเข้าอยู่กันแล้วสำหรับบ้านในฝันของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างฮายอาภาพรนครสวรรค์ที่ใช้เวลาทุ่มทุนสร้างบ้านหลังโตมานานกว่า 5 ปีแล้ว ซึ่งบ้านนี้เธอได้เผยไว้ว่าเป็นการทุบบ้านหลังเก่า แล้วก็รีโนเวทใหม่ตกแต่งเป็นสไตล์อิตาลีล่าสุดฮายอาภาพรได้อัปเดตบ้านหลังใหม่ที่สวยโออาอลังการงานสร้างสุดๆราวกับวิมานสวรรค์เพราะเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นก็หรูหราจัดหนักจัดเต็ม เรียกได้ว่าเงินเก็บที่สะสมมาหลายสิบกว่าปี จะได้บ้านหลังนี้เห็นแล้วก็หายเหนื่อยจริงๆ